สวัสดีครับผมกลับมาพบกับเพจ We Shoot Steel Ball นะครับ คลิปนี้ก็จะมาส่งยางกับลูกค้านะครับผม ตัวนี้เป็นยางยาวธรรมดาความหนา ศูนย์จุดห้า ใช้ยิงในท่า Butterfly นะครับ ก็ลูกค้าสั่งเข้ามา ห้า คู่นะครับผม นี่นะครับ เป็นยางพร้อมใช้งานนะครับ ยางตัวนี้ก็จะเป็นยางบางนะครับ ที่ใช้ยิงในท่า Butterfly ท่า Butterfly คือท่าอ้าแขนสุดนะครับ เตือนนิดนึงนะครับ คนที่เล่นไม่เป็นนะครับ คนที่เล่นเป็นน่าจะรู้อยู่แล้วเนาะว่าควรที่จะระวังอะไรนะครับ แต่ว่าสำหรับคนที่เล่นไม่เป็นนะครับ ผมแนะนำว่าค่อยๆศึกษานะครับ เพราะว่าค่อนข้างอันตรายนะครับเอ่อคือยางเนี่ยมันต้องแนบผ่านแก้มเรานะฮะ คือใครจะใช้จุดไหนเป็นจุดเล็งอันนี้ก็ผมขอไม่ไม่พูดเนาะนะครับ เพราะว่ามันมีหลายหลายแบบนะครับ จะใช้เล็งไล่ตามเส้นยางไปจนถึงหัวง่ามก็ได้ หรือว่าจะใช้วิธีอื่นก็แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคนวิธีของแต่ละคนนะครับ แต่ว่าที่อยากจะแนะนำนะครับ เพราะว่าค่อนข้างอันตรายเนาะนะครับ คือลูกมันต้องวิ่งผ่านแก้มเรานะครับ ถ้าเล่นผิดวิธีหรือว่าพลาดขึ้นมาก็ค่อนข้างอันตรายนะครับ ในท่านี้นะครับ ก็ถ้าใครเล่นอยู่เนาะนะครับ ผมมียางจำหน่ายนะครับ ผมยางความหนา ศูนย์จุดห้า ใช้ยิงในท่า Butterfly หรือว่าท่าผีเสื้อนะครับ ก็สนใจก็ทักมาที่เพจ We Shoot Steel Ball เนาะนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวส่งให้นะครับผม